แต่ดูหนังหน้าเขา น่ารักจุงเบยขนาดนี้แต่ยอมรับนัดแก ของนี้มันอยู่ที่ฝีมือเว้ย
สมัยเนี้ยนะเขาจีบกันบนอินเทอร์เน็ตตั้งเยอะตั้งแยะ
ในโลกอินเทอร์เน็ตเธอสร้างภาพว่าเธอเป็นยังไงก็ได้
พ่อไม่เชื่อเรื่องรักบนโลกอินเทอร์เน็ตคนไม่มีหัวใจอย่างนายไม่มีวันเข้าใจหรอก
ฉันไม่คบใครที่หน้าตา แต่ฉันคบที่ฐานะ
แต่ความรักที่เกิดด้วยการโกหกแบบเนี้ยมันจะไปรอดเหรอ
น้ำขิงอ่ะเขากำลังหลอกฉันกับนายภูผาอยู่นะสิ
ไปอดหลับอดนอนจากไหนเนี่ย
ฉันก็แอ๊บเป็นน้องเปียโนอะไรนั่งคุยกับนายภูผาทั้งคืนเลย
อ่ะปักเป้า โทษทีนะเรามา late ไปนิดนึงอ่ะ
ผมอะนะฮะ แต่ฉันว่าหลอกกันเล่นแบบเนี้ยมันไม่ดีนะ นี่เธอเองเหรอน้ำขิง
หลงรักน้องเปียโนเต็มหัวใจเลยนะสิ
ฉันไม่คิดเลยนะ คนอย่างเธอใจร้ายถึงขนาดกล้าเล่นกับความรู้สึกคนแบบเนี้ย